อันนี้ต้องบอกเลยว่าผมได้โล่ทองนี่จุดเริ่มต้นนี่ต้องขอบคุณอาจารย์โอ๊ตมากๆนะผม
อ่าที่ที่บอกว่าให้แท็กแบบช่องดังๆเอาไว้
นี่ผม <laughs> ไปเกาะช่องเขาอื่น
ไม่มอมนั่นแดกเลยต้องมีพีทอิทแหลกก็ต้องติด
ถ้าเรียกว่าแบบนักกินจุนี่คือคุณนี้ top ๆเลยทำไมถึงเลิกจาน
ไอ้ช่วงนั้นเราเราแข่งกินเยอะแข่งกินที่ไหนเราไปหมดที่บางทีก็มีดราม่ามีทักไปเอ้ยงานแข่งนี้พี่โอ๊ตมาไหมครับพรุ่งนี้ผมไม่ไปดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วผมรู้สึกว่าผมอิ่มตัวกับการออกกำลังกายด้วยผมไม่ได้เบื่อวงการกินจุนะผมยังอยากทำให้มันเป็นที่รู้จักอยู่แล้วตอนนี้หมอเบาหวานก็
อืม
เรียกไปพบบ่อยๆแล้วด้วย
อันนี้ก็คือไม่กลับมากินจุแล้วแน่นอน สวัสดีครับผมอยู่กับช่องนักกล้ามหมื่นแคลแล้วก็อีโต้นะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีแล้ว รอบที่เท่าไหร่ละ
สวัสดีครับสวัสดีอีกแล้วครับ
รอบนี้รอบที่เท่าไหร่แล้วครับ
น่าจะสามสี่แล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะวันนี้ผมเอานี่มาครับโล่ทอง
ช่องผมถึงแล้วเหรอ
ยังอันนี้ช่องผมช่องผมช่องจานใกล้ถึงแล้วเท่าไหร่แล้วนะ
เดี๋ยวเก้าจุดสี่
เก้าจุดสี่
อ่าประมาณนี้
อันนี้ต้องบอกเลยว่าผมได้โล่ทองนี่จุดเริ่มต้นนี่ต้องขอบคุณอาจารย์โอ๊ตมากๆนะผม
อ่า
อันนี้เป็นอาจารย์ YouTube คนแรกของผมเลยนะสอนตั้งแต่ทำอะไรนะทำรูปป่ะ
ไม่ เออทำแนว
เพราะตอนแรกเหมือนทำทำเนลไม่ได้
เออ
สเกลไม่ได้
ตั้งชื่อ
ตั้งชื่อแล้วก็
แต่จริงๆไม่เกี่ยวกับผมหรอกเกี่ยวกับเฮียล้วน
ไม่ว่า สอนแบบตั้งแต่แบบตั้งค่าไอ ad ด้วย
ๆเออ
กูจำได้ว่าส่งแบบเยอะมาก
เออจำไม่ได้ละนานละ
มันจะมีแบบว่าตั้งเหมือนว่ามึงส่งมาเป็นแบบ
ติดแท็ก
เออติดติดแท็กด้วยติดแท็กยังไงแล้วก็โฆษณาแบบว่าต้องตั้งยังไงอะไรเงี้ยมีเป็น list เลยเมื่อก่อนที่คุณเคย cap ส่งมาให้ผม
อ่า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 
แล้วก็จะมีแบบตัวอย่างของแท็ก สอนแบบทุกอย่างนี่คืออาจารย์คนแรกของผมเลยนะ
อ่าอ่าที่ที่บอกว่าให้แท็กแบบช่องดังๆเอาไว้
อันนี้ผม ตอนตอนก็ตอนตอนก็
ช่องเรายังไม่ขึ้นของเขา
ไปเกาะช่องเขาอื่นไปเกาะไปเกาะช่องเขา
ไม่ ก็ มอมนั่นแดกเลยต้องมีพีทอิทแหลกก็ต้องติด
ไม่แต่ตอนนั้นยังไม่มียังเป็นไทโปพวกนักกินพวกอะไรอย่างงี้
อ๋อ อ๋อคุณคุณติดแท็กช่องผมด้วย
ติดไทโป
อ๋อไม่น่ามันไม่ขึ้นอยู่พักนึงไงจนกระทั่งคุณเปลี่ยนแท็กไง
เพิ่งจะมาดีตอนหลัง
ยินดีด้วยครับลูกพี่
อันนี้ก็เป็นอาจารย์คนแรกของผม
ล้านซับเรียบร้อยนะครับผมคนติดตามเพียบ
ของเดี๋ยวอาจารย์ก็เดี๋ยวจะตามมาเร็วๆนี้
เดี๋ยวตามมาเดี๋ยวตามมา
เก้าจุดสี่ แล้ว เก้าจุดสี่ แล้ว
รบต้องรบกวนแฟนคลับช่องพี่ตามไปหน่อยเถอะ
แต่ว่าอันนี้จริงๆแบบว่าจุดเริ่มต้นก็คือทำเหมือนแบบอย่างเราทำแรกๆอ่ะ
อ่า
ไม่ได้เกี่ยวกับว่าหวังหวังเงินหวังอะไรอย่างนี้เลยนะ
ใช่เพราะว่าตอนแรกอาจารย์ทำเพจ
คือแรกๆแรกสุด ทำเพจ
แล้วผมว่าอาจารย์อะ character ชัด
อ่า
หมายถึงว่ามี character เป็นคนที่เล่นได้พอมาทำคลิปปุ๊บเสือกสุภาพทั้งนั้นอะไรวะเนี่ย
ไม่ผมเคยทำทำคลิปแบบว่าหยาบๆแล้วเหมือนเหมือนคนคนแบบมาเมมว่าเหมือนแบบ
อ๋อโดน โดนคนเม้น
ทำไมมึงต้องเหมือนแบบทำไมต้องพูดจาไม่สุภาพไม่นู่นไม่นี่แบบอะไรอย่างนี้
นี่ไงคุณไม่ คุณไม่แข็งแกร่งพอไง
หรอ
คุณมันคุณต้องหยาบจนคัดพวกนั้นออกไปก่อนจนเหลือไอ้พวกหยาบด้วยกันอยู่
หรอ แล้วมันก็จะดูเรา
<laughs> แล้วเขาจะรู้สึกว่าเป็นช่องปกติแล้วอ่า
แต่ว่าวันนี้มีอีกเรื่องหนึ่งอาจารย์ที่แบบว่ามาถามอาจารย์
ครับลูกพี่ ครับ
ผมติดตามอาจารย์ในฐานะที่เป็นนักกินมาก่อน แล้วผมก็
คนจะเชื่อไหมเนี่ย
นะเมื่อก่อนอาจารย์โอ๊ตผอมมาก
อ่า
เป็นแบบว่าเรียกว่าถ้าแบบในบรรดานักกินนี่คือเรียกว่าเป็นตัว top top ของประเทศเลย
ก็ไอ้นี่ไงกินสมายไงแล้วช่วงนั้นมันซูบ
ไม่เอาสิไม่ สู้เหรอ
เออมันซูบ
ผมเพิ่งทำหลังจากที่จานนี่นะ
ฮะ
ตอนนั้นยังไม่มี
เอาเหรอ
คุณไปกินยี่ห้อไหนผิดเปล่า
<laughs>
ส่งให้ใหม่อันนั้นของปลอม
อ๋อเยอะของปลอมก็มีเยอะ
ไม่ไม่ใช่ของกูของกูของจริงของคนอื่นแต่ของปลอม ถ้าเรียกว่าแบบนักกินจุนี่คือคุณนี่
<laughs>
top top เลยเคยไปแข่งต่างประเทศด้วย
อ่า ใช่
แล้วก็เมื่อก่อนที่แบบเปิดวงการแบบบูมบูมเลยก็เป็นรุ่นคุณ
ก็เป็นเป็นผมว่าเป็นยุคที่ทำให้คนรู้จักเพราะว่าในไทยแม่งมีแบบนี้ด้วย
อ่า คำถามเดียวเลยทำไมถึงเลิกจานมาเน้นสายตลกซะแล้ว
พี่ว่าผมควรเลิกไว้เลยอ่ะดู
ไม่ไม่แต่ว่าไม่เอาแบบตอนนี้ดิอย่างเมื่อก่อนตอน
อ่าตอนเมื่อก่อนใช่ไหม
คุณแบบคุณแบบผอมแบบ
อันนี้คือย้อนสี่ห้าปีอะย้อนกลับไปอะด้วยความที่ไอ้ช่วงนั้นเราเราแข่งกินเยอะตอนนั้นคือกำลังสร้างสร้างสร้างชื่อ
อ่าอ่า
ว่าเฮ้ยประเทศไทยมีเกี่ยวกับนักกินแบบนี้ มีคนที่กินได้แบบนี้แล้วตัวผมอะรู้สึกเหมือนเฮ้ยมันคือกีฬาประเภทหนึ่ง
อ่า อืม
แล้วเราอยู่ในจุดที่กำลังฮึกเหิมอะพี่คล้ายๆเอ็นเอสช่วงนี้แหละ แต่
ฮึกเหิมเลยช่วงนั้น
ใช่ฮึกเหิมแล้วก็เราตะเวนกินแข่งกินที่ไหนเราไปหมดจนกระทั่งตอนหลังอะผมรู้สึกว่าคนอื่นเขาก็รู้สึกท้อ
เออทำไมมันมีความคิดเหมือนไอ้แนทเลยวะ
ใช่บางทีก็มีดราม่ามีทักไปเอ้ยงานแข่งนี้พี่โอ๊ตมาไหมครับพรุ่งนี้ผมไม่ไปดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าปัญหามันเยอะคือตอนนั้นอ่ะคนที่อยู่ในจุดแบบผมมันมีไม่เยอะ
มีไม่เยอะช่วงนั้นนัก
แล้วถ้าอ่าถ้าผมไปคนอื่นเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยกูไปกูก็ไปฟรีกูไม่ได้รางวัลแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีไปไปถามคนจัดงานข้างหลัง
นักกินไม่เยอะ อ่า
ข้างหลังบ้านอะไรเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าเออปัญหามันเยอะแล้วบวกกับเรามาทำ
อ่า
YouTube พอดีแล้วเรารู้สึกว่า เออ เราทำ YouTube มันก็มีรายได้เลี้ยงเราได้ประมาณนึงแล้วอะไรเงี้ยเรื่องการแข่งกินเราก็ไม่จำเป็นก็ได้มั้งเพราะว่าคนก็รู้จักเราแล้วอะไรประมาณเนี้ยพี่
อ่า อ่า ก็คือตอนนั้นก็คือกินมันก็เริ่มแบบเฟดแบบว่าไม่ได้แข่งกินละ
เริ่มจากไม่ไม่แข่งกินก่อน
ไม่แข่งกินก่อน
เริ่มจากไม่แข่งกินก่อนแต่ยังทำ YouTube แบบกินจุอยู่
กินจุอ่า
ทำ YouTube แบบกินจุอยู่แล้วก็จุดเปลี่ยนของผมคือของผมพอผมไม่แข่งกินอ่ะผมก็ไม่ต้องไม่ต้อง เมนเทนขนาดกระเพาะแล้ว
เพราะปกติถ้าแบบแข่งกินคือคุณต้องซ้อมซ้อมแบบซ้อมบ่อย
ใช่ เพื่อคงคงขนาดกระเพาะไว้คงความคุ้นชินไว้อะไรเงี้ย
อ่า
แล้วก็ผมต้องออกกำลังกายเพื่อที่จะคุมคุมรูปร่างมัน
อ๋อเยอะ มี มีมีส่งซิกแพคมาให้กูด้วยนะ
เออ
ตอนนั้น
แล้วผมรู้สึกว่าผมอิ่มตัวกับการออกกำลังกายด้วยเพราะว่าผมเริ่มจากแบบออกกำลังกายจากลดน้ำหนักอ่ะตั้งแต่มหนึ่งอ่ะ
อ่า
แล้วผมก็ยาวมาเลยจนแบบเรียนจบแล้วก็แข่งกินหลายปีผมก็ยังออกอยู่อะไรเงี้ย
อืม
ผมก็หยุดออกกำลังกายไป แล้วก็ร่างกายมันก็ปรับเปลี่ยนโครงสร้างปรับเปลี่ยนมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วมันก็ทำให้กินได้น้อยลงด้วย
อารมณ์เหมือนเบื่อเบื่อก่อนเบื่อเป็นแบบจากเบื่อกินก่อนแล้วพอมาทำช่องก็คือกินกินกินจุช่วงแรก
เบื่อ เบื่อ ผมไม่ได้เบื่อวงการนะ ผมไม่ได้เบื่อวงการกินจุนะผมยังอยากทำให้มันเป็นที่รู้จักอยู่
ๆอ่า
แล้วก็ยินดีมากเลยที่ที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้วงการกินจุมันมาจนถึงทุกวันนี้อะไรเงี้ยแต่แค่เราเบื่อกับการแข่ง
เปลี่ยนจากหน้าที่ เบื่อจากการแข่ง
ใช่
ตอนนี้คือเปลี่ยนจากหน้าที่เหมือนแบบว่ากินเองมาเป็นเหมือนแบบว่าคอยดันดันน้องๆมาแบบก็ยังรันวงการอยู่แต่ว่าในฐานะอื่น
ใช่ครับ อ่าก็ให้ก็คล้ายๆคล้ายๆแบบรูปแบบพี่อ่ะน้องๆมันมีความสามารถของมันมันมีของของมันอยู่แล้วเราก็ แนะนำนิดเดียวน้องมันไปต่อยอดคราวนี้ก็ไม่เกี่ยวกับเราแล้ว
อืม
ใช่เพราะว่าเนี่ยอย่างพวกไอ้แนทอย่างพวกเดอะแฟด
X
อย่างพี่เอ็ก
The Fan X อ่า
มันก็ทำของมันเองโตได้ได้ของมันเองเราแค่เฮ้ยมึงลองทำดิวะเนี่ยมันพูดให้มันฟังว่าเอ้ยมันสามารถเลี้ยงดูทำเป็นอาชีพได้นะอะไรเงี้ย
อืมก็คือนั่นก็คือจุดเริ่มต้นทั้งหมดที่แบบว่าทำไมถึงเลิกกินเพราะมันเลิกกินคือแบบ
ใช่
คุณ ตอนช่วงแรกยังทำกินจุ
ยังทำกินจุครับ
แต่ว่าไม่ออกกำลังกายแล้ว
แต่ว่าไม่ออกกำลังกายแล้ว
แล้วพอเหมือนพอมัน
ก็ยังกินได้อยู่
พอมันทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันมันจะคล้ายๆเหมือนระบบอย่างที่โอ๊ตบอกว่ามันมันเปลี่ยน
ครับ หนึ่ง ผมว่าระบบมันมันเปลี่ยนมันระบบ เผาผลาญนะมันไม่ได้เปลี่ยนขนาดนั้นแต่อันดับแรกเลยคือ เราเราเผาไม่ทันที่กิน
คือช่วงแรกคุณจะกินเยอะเหมือนเดิม
ใช่ครับแต่ว่ามันค่อยๆอ้วนขึ้นมาทีละนิดทีละนิดนะ
แต่ว่าไม่ แต่ไม่ออกกำลังกายแล้วไม่ออกกำลังกายแล้ว
ไม่ออกกำลังกายแล้วใช่ แล้วก็อ่าพอมันไม่มีกล้ามเนื้อมันหายเผาผลาญมันก็ลดลงอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติของร่างกายอยู่แล้ว
อ่า
แล้วเรามันก็เก็บสะสมเป็นไขมันพอว่ามันเก็บเรื่อยๆเริ่มอ้วนขึ้นมาเรื่อยๆคราวนี้พอมันกินเยอะปุ๊บมันจะอึดอัดแล้ว
มันก็
อ่ามันก็เป็นที่มาของทำไมคนอ้วนมันถึงกินได้น้อยกว่าคน
อ๋อ
เนี่ยนักกินถึงต้องรูปร่างแบบเนี้ยถึงจะดีที่สุด
อ่า อันนี้ก็คือช่องคุณคือเปลี่ยนไปทางแนวแบบรีวิวเน้นตลกเน้นบันเทิงแล้ว
ถูกต้อง เน้นบันเทิงเป็นอาหารแต่ ยังเป็นคอนเทนต์อาหารอยู่แต่ว่าบวกความบันเทิงเข้าไป
อ่าก็จะมีกินเยอะแต่ให้พี่บางกินแทน
ผมกำลังปั้นอยู่ฮะ
นั่นเหรอสามคนนั่นเหรอ
นี่ นี่เด็กปั้นเด็กปั้นผม
ปั้นลง ปั้นลง
ถ้ามันไม่ตายซะก่อนนะมันก็คงจะได้เป็นนักกินจุอยู่
ไม่มีปั้นขึ้น
อันนี้เหรอส่งต่อส่งต่อให้ทีมงานแล้ว
ส่งต่อส่งต่อไม้ผัดแล้ว
อันนี้ก็คือไม่กลับมากินจุแล้วแน่นอน
เออตัวผมไม่ไหวแล้วพี่ไม่ไหวแล้วเรื่องของอายุด้วยสุขภาพด้วยอะไรด้วย
อืม
แล้วตอนนี้หมอเบาหวานก็ เรียกไปพบบ่อยๆแล้วด้วยแล้วผมนี่ตอนนี้ผมส่งไม้ผัดแล้ว
อ่ะ
ใช่ หมอเบาหวานก็เรียกพวกผมเลย
คนกลางนี่ตัวตัวเต็งเลยป่ะคนกลางนี่ตัวเต็งเลยป่ะคนเนี้ย
ตอนนี้
เออตัวเต็งตัวเต็ง
ตอนนี้ฝึกฝึกมาประมาณ
คนนี้นะ
เกือบเกือบสองปีแล้วตอนนี้เริ่มกินข้าวได้จานครึ่งแล้ว
โอ้สองปีเหรอเริ่มจากระพีเองนะ
สองปีนะ เริ่มจานครึ่งแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงเดี๋ยวผมส่งแข่งแล้วเออ
เออ พอได้จานครึ่งแล้วโอเคแล้ว
อ่ะอันนี้ก็ประมาณนี้ไม่มีประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้ครับลูกพี่ประมาณนี้
ไงก็ฝากติดตามช่องจานโอ๊ตด้วยนะ
เป็นเหตุเป็นผล
อาจารย์ผมเอาให้ถึงล้าน
รบกวน
sub ปีนี้
รบกวนครับรบกวนใครที่อยากดูเกี่ยวกับอาหารอย่างช่องพี่ยงก็อาหารช่องผมก็อาหาร
แต่ว่าของคุณมันแบบเน้นบันเทิงตลกอะไรอย่างนี้
บวกเข้าไปใครที่ไม่เคยดูลองเข้าไปดูชอบค่อยกดติดตาม
สนุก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 ช่องจานโอ๊ต
ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไร
แต่ว่าเข้ามาดูก่อน
เข้ามาดูก่อนเบื้องต้น
เข้ามาดูก่อน โอเควันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณจานโอ๊ตนะครับผมโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันเทปหน้า
ยินดีด้วยครับยินดีด้วย
ขอบคุณครับจานโอ๊ตขอบคุณครับ
เทปหน้าอะไรหรือก็ถ่ายแล้ว ก็เนี่ย
ไม่เทปหน้าเทปหน้าคือหมายถึงว่าที่ไม่มีคุณไง
เนี่ยเดี๋ยวคัดตรงเนี้ยก็ต้องเดินเข้าไปถ่ายอะไรของคุณอีก
กี่เทปแล้วกี่เทปแล้ว
โอ้โห
กี่เทปแล้ว
งง งงไปหมดแล้วเนี่ย เนี่ยเนี่ยจิบเหล้าแล้วเริ่มเมาแล้วนะฮะเจ้าของร้านเมาแล้ว
ร้อนร้อน เขากินแล้วเหรอ โอเคไว้เจอกัน